ตอนปรับปรุงบ้านไจแอนท์ขนานใหญ่
อืม <laughs> ใจแอน ใจแอนทำอะไรอ่ะ
อืม นี่คราวนี้แหละอัปปะ
ทำอะไรอยู่เหรอ
อุ้ยโอ้โหตอกพลาดนิ้วว้าเจ็บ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 เฮ้ย
เอ้ย ขอโทษนะขอโทษ ฮะรีฟอร์มเหรอ ร้านโกดะน่ะเหรอ
เออ เมื่อวานที่ร้านน่ะ
โอ้ตาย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 โอ้โอ้เจ็บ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 โอ้
อุ้ยแม่จ๋าเป็นอะไรหรือเปล่า
จู่ๆชั้นวางของมันก็พังลงมาข้าวของเลยตกใส่แม่นะลูก เออบ้านเราคงจะทรุดโทรมมากแล้วล่ะนะ
เอออย่าเป็นห่วงไปเลยครับแม่ผมจะเก็บค่าขนมมาซ่อมบ้านให้แม่เองนะ
<laughs> เด็กโง่เอ้ยรู้หรือเปล่าว่ารีฟอร์มบ้านน่ะมันต้องใช้เงินเท่าไหร่นะลูก
อะ อืม
คงต้องถึงเวลาต้องเปลี่ยนเป็นร้านสะดวกซื้อแล้วละมั้งเนอะเออโชห่วยอยู่ไม่ได้
บ้านเราไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกฉันก็เลยตั้งใจว่าจะปรับปรุงร้านเองอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ สงสัยจะต้องยอมแพ้ซะแล้ว
อืมฮะ ลองไปปรึกษาโดราเอมอนกันดีกว่า โดราเอมอน
จะเอ๋ย
จื๋ย
<laughs> ไงกลับมาแล้วเหรอ
นายทำอะไรอยู่นะ
กลิ่นหอมน่ากินจังเลยอ่ะ
ก็กำลังให้หุ่นยนต์ผู้เชี่ยวชาญย่างสเต็กให้กินนะดิ
หุ่นยนต์ผู้เชี่ยวชาญเหรอ
ใช่แล้ว ถ้าเอาการ์ดผู้เชี่ยวชาญเสียบเข้าไปในปากหุ่นนี่นะมันจะทำงานได้เหมือนผู้เชี่ยวชาญทุกด้านเลยล่ะตอนนี้ฉันใส่การ์ดผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารเข้าไปอะเด็ก
ลองชิมดู
ยังมีอีกหลายแบบเลยล่ะช่างทำสวนก็มีช่างไม้ก็มีนะเยอะ
ช่างไม้ก็มีเหรอ
แล้วจะรีฟอร์มบ้านได้หรือเปล่าวะ
อ๋อก็ได้อยู่แล้วนะว่าแต่ถามทำไมหรอ
<laughs>
อืม หุ่นยนต์ผู้เชี่ยวชาญช่างไม้ทัดซัง
ถ้าเป็นเรื่องงานช่างแล้วก็วางใจฉันได้เลย
โอ้ว่าแต่ว่าหุ่นยนต์ตัวเล็กแค่นี้จะมีปัญญารีฟอร์มบ้านได้จริงๆเหรอฮะ
ดูถูกกันเลยไงน้อยนะแก
จะอ้อยโอ้
เฮ้ย
อยากเห็นฝีมือฉันใช่
ยอ้อยเจ็บ
ว้ายเอาเฉยๆน้ำลาย
ไหมล่ะเดี๋ยวจะทดสอบในการปรับปรุงบ้านนี้ให้ดูคอยดูให้ดีอย่าหนีก็แล้วกัน
เออก็ เข้าใจแล้วน่าใจเย็นๆก็ได้นะขอโทษ
ถ้าอย่างนั้นจะเริ่มแล้วนะ ถ้าหมดแต่มือแล้วก็ระวังพลาดของดีนะ
ฮะ
ฮะ
เฮ้ยโอ้โหเร็วมากโอ้โห
เฮ้ย โห
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเร็วจริงๆใจเย็น
โห โอ้
เร็วน่าดูเลย
โอ้เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ ยอดเลยสุด
โอ้สุดยอดเลยอะ
ยอด
ยอด
โอ้โห
เงย
หอคอยแห่งอนาคตบ้านพักอาศัยขนาด30ชั้น ห้องของโนบิตะคงอยู่ชั้นที่30นะ
อ๋อเหรอ <laughs> ว้าววิวสวยสุดยอดไปเลยฮะ
โอ้
อ่า ฮ่าฮ่าฮ่านี่หุ่นยนต์ทักซังแล้วห้องนอนของฉันล่ะฮะ
ต้องมีอยู่แล้ว ทำจากเมทัลลิกที่หุ่นยนต์นิยมกัน
โอ้ไม่ค่อยจะน่านอนเท่าไหร่เลยแฮะ
อืม ฮะแม่ ตายละต้องโดนดุแง่ๆเลย ถ้าท่านสั่งขอโทษนะทำให้บ้านกลับไปเหมือนเดิมเถอะ
รับแซบ
เฮ้ย
ฮ่า
ค่อยสบายใจหน่อย
คงจะรู้ถึงความเก่งกาจของทักซังแล้วนะ
เอ้าถ้ามีฝีมือขนาดนั้นก็ถือว่าผ่านสบายบืองั้นไปปรับปรุงบ้านฉันต่อเลยก็แล้วกันนะ
ขอปฏิเสธ
ใหญ่ไอ้ทำไมอ่ะ
นี่นะเลยคือคำพูดเวลาขอร้องคนอื่น อย่าหวังเลยว่าฉันจะยอมปรับปรุงบ้านให้นาย
โดราเอมอนช่วยอะไรไม่ได้เลยเหรอ
คือ คุณทักซังนะเขาเป็นช่างไม้คนดังเลยค่อนข้างจะถือตัว
ตัดสั่งผมขอโทษ
ใจแอน
ใจแอน
ผมผิดเองผมใช้คำพูดขอร้องผิดไปแต่ว่าถึงยังไงผมก็อยากปรับปรุงร้านใหม่เพื่อแม่ของผมจริงๆนะครับ เพราะอย่างนั้นแล้วได้โปรดนะครับท่านสั่ง
เงยหน้าขึ้นได้แล้วล่ะ
จะอ๋อฮะ
เฮ้ย
แปลว่าจะยอมช่วยปรับปรุงร้านเหรอ
ใช่ฉันจะช่วยแต่ว่า นายต้องเคลียร์เงื่อนไขของฉันให้ได้ซะก่อน
เป็นลูกน้องเหรอ
ใช่นายต้องมาเป็นลูกน้องของฉันเพื่อฝึกฝนฝีมือถ้าตั้งใจฝึกแล้วก็ฉันจะยอมรับในความมุ่งมั่นของนาย
โถ่เฮ้ยเรื่องแค่นั้นเองลองดูสักตั้งก็ได้อะเอา นายได้ทำอะไรของนายเนี่ยฮะ
ยอกงี่เง่าใช้คำพูดแบบนั้นกับหัวหน้าได้ยังไงกันนายต้องก้มหัวและบอกว่าฝากตัวด้วยครับต่างหาก
รู้แล้วล่ะนะ ขอฝากตัวด้วยนะครับ
ดีมาก
เฮ้ย
รีฟอร์มกันเหรอ
จะทำให้ฟรีเป็นกรณีพิเศษนะ
นี่แน่
เอา
เจ้างี่เง่าพูดเรื่องแบบนี้ต่อหน้าลูกค้าได้ยังไงกัน
นั่นน่ะสินะ งั้นช่วยสร้างน้ำพุในสวนให้หน่อยได้ป่ะล่ะ
ฮะได้อยู่แล้ว
หูสุดยอดอ่ะ
โอ้ยขุดเร็วจังเลยฮะ
นี่เจ้าใจ
ฮะ
ตักดินให้เร็วๆหน่อยได้ไหม
เอ้ย ก็กำลังทำอยู่นี่ไงเล่า
เอาปูนซีเมนต์มาสิ
กำลังเอาไปให้
ไม้ด้วย
กำลังเอาไปให้
ต่อตะปู
จึ๊บว่ายงอ
เข้าไปเอาไหนเลย
อ้าวเอ้ย
การต่อตะปูจะเหวี่ยงแค่ข้อมือไม่ได้มันต้องใช้แรงทั้งแขน หุบแขนเข้ามาแล้วตอกลงไปแรงๆเลย
แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกเล่าท่อ
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ว้าวว้าวว้าว
โอ้
เอา
โอ้ยสวยจังเลย
ว้าวยอดเลย
โอ้
โอ้ยยังกับเวเนเชียเลยนะเนี่ย
สวยจริงๆ
นี่พวกเราเป็นคนสร้างพวกนี้ขึ้นมาเหรอเนี่ย
<laughs>
ชิสุกะจ้าไม่อยู่เหรอ
ท่าทางจะไม่อยู่แล้วนะ
เอ้ยอุตส่าห์จะมา reform ห้องอาบน้ำให้ใหม่แท้ๆเชียวฮะ แอบ reform เลยไหมเขากลับมาจะได้ตกใจไง
เอาเล
เอาเลย
ย
รับทราบ เจ้าใจไปเอาหินที่ใช้ตกแต่งบ่อน้ำพุร้อนมา
รับทราบแล้วครับหัวหน้า
แค่ไหนดีนะสัก100 ก้อนก็คงจะพอมั้ง
รับทราบ100 ก้อนเหรอ เอ๊ะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยงานหนักแฮะเฮ้ยเงื้อ ไม่ไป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 ไง
คงต้องถึงเวลาเปลี่ยนเป็นร้านสะดวกซื้อแล้วนะมั้ง
อุ้ยแม่จ๋าทำว่าแม่จ๋าโอ้ยสุดแรงเกินเนี่ย ยังไม่พอเอาอีกเอาอีก เฮ้ย ย่า นี่ท่านสั่งต่อไปให้ทำอะไรอีกเนี่ย
ใจแอนอดทนเอาไว้นะ
เจ้าใจ นี่แก
กลับมาแล้วค่ะ รีบไปแช่น้ำร้อนดีกว่า เอ๊ะ อ่างน้ำมันอยู่ไกลขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ อะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ้าวรู้สึกตัวแล้วล่ะ
ใจแอนเป็นไงบ้าง
เอ้าแล้วบ้านชิซุกะล่ะ
ท้าซังนะกำลังจัดการได้เรียบร้อยแล้ววางใจเถอะ
ใจแอนอย่าหักโหมมากเกินไปนะ
งั้นเหรอเนี่ยฉันสลบไประหว่างทำงานไม่สมควรเป็นลูกน้องแล้ว
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
อะ หัวหน้า
เขาบอกนะเจ้าใจ ฉันไม่นึกเลยว่าแกจะขนหินกลับมาได้หมด ถ้าขนมาได้สักครึ่งหนึ่งก็ถือว่าเก่งแล้วทีแรกฉันคิดอย่างนั้น
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่า
ใจแอนก็สอบผ่านแล้วสินะ
ใช่ ฉะนั้นฉันจะรีบพร้อมบ้านให้ตามสัญญา
ขอบพระคุณมากเลยครับหัวหน้า
อ่ะจะเริ่มแล้วนะ
เขาทำอะไรอ่ะ
อ๋อก็กำลังอ่านโครงสร้างทั้งหมดของร้านนี้ยังไงเล่า
เป็นไงบ้างครับหัวหน้า
ก่อนหน้านั้นต้อง เจ้าใจแกลองซ่อมชั้นวางของอันนี้สิ
ผมเหรอ
จะ
การต่อตะปูจะเวียงแค่ข้อมือไม่ได้มันต้องใช้แรงทั้งแขน หุบแขนเข้ามาแล้วตอกลงไปแรงๆเลย
เอาละ นี่ เฮ้ยทำได้เฮ้ย
อ๋อ ฮะ
เสร็จแล้วครับหัวหน้า
ว้าว
ว้าว
ถ้าจะทำก็ทำได้ดีนี่นะ
หัวหน้าครับที่เหลือขอฝากด้วยนะครับ
ไม่หรอก การรีฟอร์มจะจบลงแค่นี้ละ
จะอ้าวฮะ
ฮะ อ้าวแค่ฉันวางของเนี่ยนะ
ยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเดียวอะ
นั่นสิมันเก่ามากแล้วนะหัวหน้า
ถึงจะเก่าแต่ของดีก็คือของดี
ฮะ
ช่างที่สร้างร้านนี้ขึ้นมานับว่าฝีมือดีมาก ทั้งเสาทั้งคานไม่มีเบี้ยวแม้แต่มิลเดียวคนทำงานเนียบขนาดนี้ศตวรรษที่22ยังไม่มีเลยนะ ถ้าดูแลรักษาดีๆจะอยู่ได้เป็นร้อยปีเลยละ
โอ้โห
100 ปี
ฮะ
สุดยอดเลย
เชียว
อีกอย่างถึงจะสร้างตึกใหญ่โตแค่ไหน มันก็ดึงเอาความอบอุ่นของย่านการค้าแถบนี้ออกมาไม่ได้หรอก
งั้นเหรอ จริงด้วยอ่ะ
อ้าว ซ่อมชั้นวางของให้แม่เหรอ
แม่
เอาตายแล้วเก่งไม่เบานี่นะลูกขอบใจนะจ๊ะตาเคชิลูกแม่
แม่ครับ
หืม
ถ้ามีตรงไหนพังอีกแล้วก็ผมจะซ่อมให้เอง เพราะฉะนั้นเปิดร้านนี้ต่อไปนะแม่อย่าไปทำสะดวกซื้ออะไรเลย
อ๋อ <laughs> โอ้ยมันก็แน่อยู่แล้วสิลูกเอ้ยแม่จะเปิดร้านนี้ต่อไปจนกว่าจะตายนั่นแหละ
หัวหน้าครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ทัศซังวันนี้ขอบคุณนะครับ
อะไรกันฉันยังไม่ได้ซ่อมอะไรเลยนะ
<laughs> เขินใหญ่เลยดูสิ
น่าดีน่ารักจังเลย
ว่าไงนะนี่อย่ามาลามปามกันนะ